มันรู้
พี่เจมเปิดยัง
เปิดปิดแล้วนะ อยากไป
อ่ะ เออ
อันนี้เหรอพี่เจนอันแรกปะ อันนี้ปะ
ไหน
แบบเจ็ด
มาค่ะรีวิวเสื้อสาวอวบนะจ๊ะป้าย ASTRO คุณพี่ สวยสั่งได้อีกแล้วจ้ะป้ายนี้ มาถอย เทิบกล้องนิดนึง เหมือนเดิมนะคุณพี่รุ่นนี้เป็นงานเกรด A นะจ๊ะ อุ้ยตัวแรกน้องก็น่ารักเลยอ่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ พี่สู่มาจัดยาง เอาเพิ่มเร็ว มาแชร์วิขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยคุณพี่ ใครรับรีวิวนะคะ 2,500 บาทนะคุณพี่ส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ มืดๆนะมืดๆวันนี้
กับคน
จัดแล้วค่ะหมดแรงพรุ่งนี้ค่อยรีวิวจ้าโอ้ได้เลยคุณพี่เอาฝนกลับไปด้วยนะ <laughs>
นอนแบบ ง่วงนอน
มากับฝนนะคุณพี่
โอ้โห
เลิศเลิศปังปัง ปังไม่ไหวจะหมดแล้วนะรุ่นนี้นะใครจะสั่งรีบสั่งได้เลยนะคะใครรับรีวิวส่งฟรีไม่มีค่าขนส่งนะจ๊ะ ต้นทุนถูกมากประมาณ10 บาท11 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเสื้อแฟชั่นสาวอวบนะคะรุ่นนี้รวมเนื้อผ้านะคุณพี่เกรด A โปรโมชั่น 2,500 บาทเท่านั้นจ้ะ ไม่ซ้ำไม่จำเจพี่ในหนึ่งกระสอบมีความหลากหลายมากนะคะไม่แก่ไม่โบราณนะพี่จ๋าดูได้เลย ป้ายนี้รีวิวทีก็แทบหมดอะลูกค้าดูป้ายห้อยอีกแล้ว โอ้ยดู ลายชดช้อยมากจ้ะ มากแม่ชดช้อยมากแม่ดู อุ้ยลูกค้าใครมือใหม่นะคะเล่นได้นะรุ่นนี้ถือว่าเป็นงานเบอร์1เกรด A เลยนะจ๊ะ
เพื่อน
อะไร
ร้านเปิดแต่เพื่อนไม่อยู่ ให้คนอ้วน
อ่ะแล้วเพื่อนไปไหนอะเพื่อนอะ
ๆไม่ไหนไม่รู้แต่เพื่อนให้คนอ้วนๆอยู่ร้านแพรทำกับข้าว
เอา
ขายนม
วันหลังค่อยไปก็ได้รอมันอยู่ก่อน อะไรวะงงมาก
เพื่อนบอก เป็น
อุ้ยดูทรงซัวทรงองค์แอล ต้นทุนถูกๆไปเลยคุณพี่
โอ้ลาย
โอ้โหดูดิมึง ใหญ่มากเลยอ่ะ ท้องเลยหาลาก วันนี้ต้องไปเดินออกกำลังกายละ ไม่ไหวต้องขึ้นลู่สักชั่วโมงนึงดีกว่าว่ะวันเนี้ย น้องแบบเดินเอาอ่ะ
เดินเรา
เออ
เดินงานแบบเดิน
ขึ้น
เดิน
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาด้วย มีเสื้อปักฉลุ Uniqlo บ่มีเด้อคุณพี่เด้อ ปักฉลุ Uniqlo หาที่ไหนดีเนาะ
ไม่มีเลย
ใครรับรีวิวนะคุณพี่บอกเลยไม่มีผิดหวังนะคะสำหรับรุ่นนี้ เอ็กโคเอง
สวย ฟ้าสด
สวยสยบ
ถูกด้วย
ต้นทุน10 บาท11 บาทแปลขายยังไงก็กำไร เพลงอะไรวะเนี่ย
เนี่ยดิ
อุ้ยดูดิ
ใจ
สวยๆทั้งนั้นเลยให้มุกซ้อมเผื่อวันนี้ไปหน้าโลตัส
โอ้โหไม่อยู่ อาราบิก
เออเผื่อมุกแบบแอโรบิกตอนเย็นหน้าโลตัส
อาราบิกไง
เออสัก 6:30 ทุ่มนึง
แต่จริงจะไหวเอานะ
เฮ้ย นี่เจนบุรีแหลกนะเห็นโจอ่ะ 62เอง
เพลงนี้ของไอ้มุกนะ
มันไม่ขึ้นมันก็ไม่ลงมันไม่ไปไหนเลย
โอ้พี่เจนดูดิ
ถ้าทำไม่ถึง 62จะดีใจมากเลย
เขียนมากเลยเนาะ ไม่มีท่อด้วย
อ่า
ท้องไม่มีข้อ
ต้องงดน่ะ ไซส์ปกติอก40ก้อนเท่าไหร่คะ
โหไม่ค่อยดี
นี่อกเท่าไหร่
อก40นี่มันไม่ปกติแล้วนะอ้วก
อก 40มันอวบนะคุณพี่จ๋า
เกิน38
เกิน38นี่ถือว่าอวบแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ประมาณนะ38บวก
รุ่นนี้38บวกจ้ะพี่จ๋าเป็นงานสาวอวบ
8 40 6 42นี่ได้
ฉันมีนามว่าฮิโรโตะ ลอยมากับ
เดี๋ยวต้องเพลงเรา
ร้องเพลงเมื่อกี้ร้องเพลง
ไม่ได้อ่านคำกรอะไรคำขวัญอะไรไม่อ่านเนาะ
ทำ ไซส์อวบๆค่ะ
รุ่นนี้ไซส์อวบไซส์ดี
ถ้าไซส์ปกติอ่ะพี่
S M L
1,500แต่อกมันไม่ใช่40อกมันตั้งแต่34 36 38นะ
อุ้ย 32ก็มี
อันนั้นน่ะคือจะไซส์เล็ก
ถ้าเกิดไซส์ปกติอกจะ32พี่32 34 36
36แต่อันเนี้ยมันจะ38บวก เป็นไซส์สาวอวบนะคะ
งานดีนะคุณพี่รุ่นนี้งานดีลูกค้าติดใจหลายคน
ใหม่ๆสดๆเลย
ดูดิดูสีสดมาก ลูกค้าผ้าสะอาดมากเลยอ่ะเห็นไหมบางตัวป้ายยังห้อยอยู่เลยคุณพี่ มือใหม่มือเก่าขายได้หมดนะกำไรแน่นอน ขาดทุนเป็นไงไม่รู้จักเลยใครเอารุ่นนี้ไป รวมเนื้อผ้านะจ๊ะคุ้มมากคุณพี่
แก๊ปตัวนี้แก๊ปค่ะแก๊ป
แก๊ปเห็นไหม
ขาวจั๊ว
เลิศเลิศ เลิศสแมนแตน ดูผ้าดิพี่ผ้าเขาก็จะแบบสะอาดผ้าจะใหม่นะคะ รุ่นนี้ใครเอาไปไม่ต้องทำเยอะเลย แค่รีดอย่างเดียวใช้ได้เลยไม่ต้องซักเลยก็ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคุณพี่
เย้
เอง
ลาย
โอ้โหแม่เสือแม่งูแยกไว้ก็ได้
งู
เปิดลูกค้าดู ดูดิพี่ลายวินทงวินเทจมีหมดค่ะเอ้ย ต้นทุนถูกๆพี่จ๋าเกรด A นะจ๊ะ
เอก็คือเอ
เออ A คือ A นะพี่ของเราอ่ะ จ้า เพลง อุ้ยอันนี้เพลงใหม่เลยนะแบบ8 ชั่วโมงที่แล้วอ่ะให้กัน แบบโอ้ยดูดิโฆษณาเยอะมากเลย
สีแบบสดๆเลยลูกค้า สังเกตได้เลยถ้าเกรด A สีสด
อุ้ยดูดิวินเทจอีกแล้ว ลายวินเทจอีกแล้วตัวนี้สวยมากแน่
ลาย
อุ้ยดูดิพี่ผู้ดีอ่ะสวยแบบผู้ดี สวยไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะ ดูความดอกเนี่ยพี่ โอ้โห
ลาย
โอ้โห
วินเทจมาก
โคตรวินเทจเลยตัวเนี้ย หัวผ้านะพี่นะตัวเนี้ยคือหัวผ้าเลยนะ โอ้ตัวนี้ก็สวยแยกออกมาก็ได้เธอสวยดี ดูดิพี่สีแบบสดๆแบบนี้เลย เอาไปคือขายได้ทั้งลูกนะคะ
ค่ะ
ฉลึกชรุชรุ อุ้ยน่ารักอีกแล้วพี่รับค่ะได้เลยจ้าคุณพี่ขอบพระคุณมากเลยนะจ๊ะขอให้คุณพี่ขายดิบขายดีนะมาเอาเองใช่ไหมคุณพี่ สวยจริงๆ
ซีลาย้
โอ ยวินเทจอีกแล้วแยกมาเลย
ตัวสวย
อะไรจั่วหัวมาเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปงานอื่นต่อ ดูจ้ะดูความผู้ดี
ดูสวยดีน่ารัก
ของเขา อุ้ยดูดิแม่เสือสาวพราเสน่ห์ รับเองวันศุกร์ค่ะได้เลยจ้า
สีส้ม
ใครจะสั่งเพิ่มสั่งได้เลยมีไม่เยอะนะคะคุณพี่ ดูลูกค้าดูความไม่แก่ความแฟชั่นทันสมัยของเขานะคะ ลิ้นเป็นอะไรลิ้นเปรี้ยค่ะพี่
ค่ะนี่เรื่องมาอย่างนี้
ขายลิ้นขายลิ้น
เย็น
โอ้โหปักฉลุฉเลออะไรมีหมดลูกค้า นี่ ดูดิผู้ดีเนาะแฟชั่นสาวออฟฟิศสาววัยทำงานนะคุณพี่ใครจะไลฟ์สดนะคะเกรดนี้ได้แนะนำใครขายในห้างเกรดนี้ได้เหมือนกันนะคะอุ้ยน่ารัก มีหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกเยอะเลยพี่เอากระสอบหนึ่งเนี่ยเสื้อ200กว่าตัวพี่เปิดร้านได้เลยเป็นเจ้าของกิจการได้เลยนะคะเราได้งานเกรด A ขายได้ทั้งลูก ไม่ต้องมานั่งคิดออกไปแล้วมันจะเสียครึ่งๆหรือเปล่าไม่นะคะเพราะว่าเป็นงานเกรด A นะจ๊ะ แต่งานเกรด B เราก็อาจต้องขยันหน่อย
สวยมากเลยค่ะ
ต้นทุนมันถูกอ่ะคุณพี่ขายไงก็กำไรนะจ๊ะ
นี่ด้วยตัวนี้
นี่ทอมมี่ไม่มีที่เดินเหรอลูกแม่ หรือออกเลยอะไรแล้วที่เหลือให้พี่เมย์ใส่ถุงไปเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราจะได้รีวิวงานคลิปต่อไป ดูความงาม ดูความสวยความงามของเขานะจ๊ะ อุ้ยฉลุปักค่ะ ดูความปักความฉลุ ใครจะสั่งได้เลยนะคะมีไม่เยอะนะจ๊ะมีไม่เยอะ ค่อยๆซื้อไม่ต้องแย่งกัน นี่อุ้ยสวยจังเลย ลายเขาเป็นกำมะหยี่นะตอนนี้ กำมะหยี่สีม่วงต้นทุนก็ถูกได้งานเกรด A ขายได้ทั้งกระสอบนะจ๊ะ บอกเลย อุ้ยดูความดอก
เยอะมากเลยนะ เยอะจัง
เยอะจริงคุณพี่
ลูกนึงนี่แบบ
200ตัวบวก
อุ้ยตัวนี้
200 220 อุ้ย
สวยมาก ตัวนี้น่ารัก สีโบ เลขเขาเสือ
โอ้นั่นน่ะเสือนั่นน่ะมีเสือดำอีกข้างล่างเห็นไหม นั่นน่ะเสือดำข้างล่างอีกโอ้ลายวินเทจอีกเยอะแยะเลยลูกค้าเอ้ย
เยอะจริง
ดูดิ โอ้ดูดินั่นน่ะวินเทจน่ะ โอ้นี่ก็วินเทจลูกค้าดู อยากดูไซส์ปกติ ไซส์ปกติพี่ทักข้อความได้เลยนะทักข้อความได้เลยจ้าอุ้ยวินเทจตัวนี้สวยมาก ทักข้อความขอดูรีวิวได้เลยค่ะคุณพี่เดี๋ยวส่งให้ดูนะจ๊ะ
เหลือไม่กี่ลูก
เหลือไม่กี่ลูกแล้วใช่ไหมใกล้จะหมดแล้วคุณพี่เอ้ย
อืม
งานดีนะ งานดีงานเลิศงานเด่นอุ้ยดูตัวดอกนั้นดิ
ป้ายังอยู่อันนี้แบรนด์ในห้างนะเนี่ย
โอ้โห แบรนด์ห้างนะจ๊ะโอ้ยแม่เสือสาวอีกแล้ว
ช็อป
อุ้ยตัวนี้ชอบมากตัวนี้ออกแบบดอกวินเทจ ดอกอย่างเดียวไม่ได้ต้องดอกวินเทจด้วยนะคะ มาเดี๋ยวให้ลูกค้า
ตัวนี้ลูกไม้ทั้งตัวเลย
ใครจะเอาให้มันหมดในไลฟ์นี้ไปเลยคุณพี่อะวางมาเอาวางทับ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 กันเลย
หัวผ้านะคะหัวผ้านะ
อันนี้หัวผ้าที่เราชอบนะคะพี่อาจจะหลายลายแหละแต่วันนี้เราเลือกเฉพาะลายแบบ ไอ้ที่มันแมทกันอะพี่ อันที่เราคิดว่ามันแมทกันเฉยๆแหละคุณพี่ เนี่ยนะคะอีกตัวหนึ่งเอาอะไรมาลงดิดอกไม้ไปละ เอาตัวไหนอะ
นั่นแหละข้างล่าง
ข้างล่างสุดอะ
ข้างล่าง
นะแม่เสือสาว แม่เสืออุ้ยอีกเยอะเลยคุณพี่ ดูดิ สวยๆทั้งนั้นเนี่ย อ่ะใครสนใจนะคะคุณพี่จ๋า capture หน้าจอมาเลยจ้าเกรด A 2,500 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าต้นทุน10 บาท11 บาท ต้นทุนคือถูกมากแม่ ใครสนใจนะคะสั่งได้เลยไม่มีผิดหวังนะจ๊ะเบอร์ 1จ้า